ที่ไปออกข่าวว่าเนี่ยรูปภาพเนี่ยเออให้มาเลยหลงเชื่อให้เงินไปเออไปทำไปโดนโกงสิบห้าล้านเรื่องตึก เอ่อเรื่องที่ดินอ่ะอยู่ในนี้หมดค่ะไม่ได้ไปทำอะไรเลย ส่งมาเวลานี้ มายอมรับผิดกับเราว่ามีคน บุคคลอื่นร่วมกัน รีดเงินเรา
ครับ
มิฉะนั้นเราก็จะดำเนินจะปรึกษาทนายโป้ง ดำเนินการ บุคคลที่เกี่ยวข้อง ค่ะ
คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ย ตอนที่เขาเข้ามาแจ้งความเหมือนเขาจะเป็นผู้เสียหาย แต่ทีนี้พอเราออกมาอย่างงี้แล้ว เหมือนเขากลับกลายเป็นคนที่มากระทำเรามากกว่า อย่างเงี้ยครับ คือ คือเรา เราจะสร้างความมั่นใจให้กับสังคมได้ยังไงว่า ว่า ว่าเราพูดความจริง แล้วก็เรามีหลักฐานพร้อมอะ
เอ่อสร้างความมั่นใจอย่างไรเอ่อประเดี๋ยวจากเสร็จจากน้องผู้สื่อข่าวแล้วก็จะไป คุยกับ ท่านผู้บังคับการหรือพนักงานสอบสวนแล้วก็ยื่นหลักฐานทั้งหมดที่อยู่ในนี้ เอ่อไม่ว่าการขอเป็นลูก ก็ไม่เคยกราบขอแต่มีเอกสารอยู่ในนี้ว่ามาเขียนขอเป็นลูกเอ่อ ขอจบคดีความเพราะที่ผ่านมาเที่ยวก่อนห้าปีแกออกข่าวว่าเราไม่ดีเราออกมาเราก็เลยฟ้องแกคนเดียว ค่ะแต่ส่วน
อืม
ปลัดก้องเราก็ฟ้องเรื่องคดีค้ามนุษย์ปรากฏว่าได้ขอขมามีหลักฐานหมดเราก็ถอนให้หมดโดยเราไม่เคยเรียกรับหรือ เอ่อเรียกร้อง ให้ใครมาขอโทษหรือขอขมาอะไรจากเราเลยเอ่อทุกอย่างให้มันจบไป เอ่อโดยการคำพิพากษาก็ออกมาแล้วว่าเราไม่ผิดเลย
อืม
แต่เรา คิดที่จะมาแก้ไขกับทางสังคมเพราะว่าเราอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันสงบ
อืม
แล้วก็อยู่ดีมีสุขกันดีกว่า
ครับ
นะคะ
แสดงว่ามาวันนี้เราเอาหลักฐานเติมมา มาโต้แย้งถูกไหมครับ?
ค่ะว่าเอ่อที่ไปออกข่าวว่าเนี่ยรูปภาพเนี่ยเอ่อให้มาเลยหลงเชื่อให้เงินไปเอ่อไปทำไปโดนโกงสิบห้าล้านเรื่องตึก เอ่อเรื่องที่ดินอ่ะอยู่ในนี้หมดค่ะไม่ได้ไปทำอะไรเลย ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายวันนี้หลักฐานที่มาเนี่ยคือหลักฐานที่ ตั้งแต่ปี นะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมีมีมาตลอดแล้วก็ส่วนที่จะมีเพิ่มเติมก็คือเดี๋ยวเย็นนี้เนื่องจากว่าอันเนี้ยเป็นส่วนที่ว่าเราคาดว่าเขาจะกล่าวหาเราเรื่องอะไร
อืม
เราก็เอาเฉพาะส่วนที่เขากล่าว ส่วนเรื่องของ เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวพี่ไก่ก็จะมีคลิปภาพวงจรปิดมีเอกสารมีภาพถ่าย คลิปเสียงที่พูดคุยทางโทรศัพท์รายละเอียดจะอยู่ที่เย็นนี้แต่วันนี้ที่เรามาเนี่ยเอาเฉพาะที่เราคาดว่า
อืม
เขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับเราข้อหานี้ก็เอาเฉพาะหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาแต่ส่วนที่เพิ่มเติมมากกว่านี้รายละเอียดที่มากนี้ว่าพฤติการพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวพี่ไก่จะมีรายละเอียดให้ดูครับ
ทนายครับ นอกจากร้องขอความเป็นธรรมในคดีที่ถูกแจ้งและแจ้งแจ้งกล่าวหาว่าฉ้อโกงแล้ว เราจะแจ้งความกลับเขาหรือเปล่า
อ่ะอันเนี้ยเรา
กำลังพิจารณา
ท้ายหนังสือขอความเป็นธรรมเนี่ยนะ เราระบุไว้แล้วนะฮะว่าถ้าความปรากฏแก่เจ้าพนักงานแล้วนะฮะว่าผู้หญิงคนนี้ได้มา หรือว่าทำให้ผู้อื่นต้องรับโทษทาง อาญาเนี่ยดำเนินคดีได้เลยนะฮะโดยที่พี่ไก่เนี่ยไม่ต้องมากล่าวโทษอีกแล้วนะฮะเพราะงั้นวันนี้เรามายื่นหนังสือเนี่ยก็คือร้องนอกจากร้องขอความเป็นธรรมแล้วเนี่ย
อืม
เราจึงขอพนักงานสอบสวนด้วย ปรากฏแล้วคุณดำเนินคดีกับเขาได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาแจ้งความอะไรอีกแล้ว
อืมสุด คุณไก่อยากฝากอะไรถึงคุณครูคนนั้นไหม
เออ เราอยากให้หยุดนะคะเออ เราอาจจะไม่เอาเรื่องก็ได้นะคะ เราอยากให้หยุด แต่ ก่อนที่จะจบเรื่องนี้ เราจะเปิดเผยคลิป และภาพเอกสารทั้งหมดที่เขาเข้ามาขอโทษเช่นเขาเดินถือไม้เท้า เขาไม่ได้ต้องเขาไม่ได้แก่นะคะเขาแข็งแรง มันจะเลยมาหาเราที่บ้านขับรถมาเองด้วยไม้เท้าถือเอาไว้ตีหมาถือเอาไว้ มีปัญหากับคนแต่ว่าที่ถือว่าเดินไม่ได้ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่คนแก่แล้วก็จะมีคลิปบอกว่า เอ่อสอนเราว่าหนูจะต้องทำทำตัวเป็น แล้วไปไหน และถ้ามีเรื่องอะไรถ้าเราคิดว่าจะในศาลเราก็ร้องพิพากษา อยู่ในนี้ ร้องเรียนที่